สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะทำมา challenge วันนี้ผมก็จะมาทำ challenge กันนะครับ challenge ส่งรถให้ครบสิบสองอันนะแต่ตอนแรกมันมีสิบสามอันไฟล์มันหายตัวได้อะ
ทำเพื่ออะไร มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ภารกิจนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่ยากมากๆเลยสำหรับผมนะ แล้วก็เป็นคลิปที่นานที่สุดแล้ว ในคลิปในทางไม่ไม่เป็นคลิปที่ยาวที่สุดในช่องผมยาวที่สุดในช่องผมแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ผมตัดต่อไปตอนนี้มันมีเวลา เวลาทั้งในคลิปอะยี่สิบสามนาทีโคตรนานมา รถคันแรกผมก็กำลังจะไปส่งแล้วนะครับ นี่คือเป็นการพากย์คลิปครั้งแรกนะ หมายถึงพากย์คลิปแบบตอนตัดต่อจะพากย์ยังไงดีวะเนี่ย ตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงแล้วนะ เอาชิบหายลืมไปปิดทาง ตอนนั้นไปปิดทาง ต้องกลับมาวนใหม่อีกรถคันแรกก็ส่งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปรถต่อไปกัน มาต่อกันที่รถคันที่สองกันนะครับ รถคันที่สองก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ได้งานใกล้ๆหน่อย อยากบอกทุกคนว่าอย่าไปสรรหาทำนะ เพราะมันเป็นอะไรที่ยากมาก แล้วก็มันนานมากๆ ต้องใช้เวลาด้วย ตอนนี้คันที่เท่าไหร่ลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปนับใหม่ทีหลังก็ได้ คันนี้เราก็เสร็จไปแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้เกือบชน ถ้าชนคือจบต้องไปทำใหม่รถคันนี้ก็จอดเสร็จแล้วนะครับ ไปรถต่อไปกัน มารถคันนี้คือรถอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้จำชื่อไม่ค่อยได้เลย คันนี้ก็ได้ไกลอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมีการกดคูณเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันคลิปมันนานจริงๆ แล้วก็ผมไม่รู้จะพากย์อะไรด้วย ตอนนี้รถ คันน่าจะที่สี่ ก็เสร็จแล้วนะครับ ไปรถคันที่ห้ากัน รถคันที่สี่ก็ถือว่าได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ เกือบสองหมื่น รถคันที่ห้าก็เสร็จไปแล้วนะครับ ไปรถคันต่อไปกัน รถคันที่ห้าก็ได้ประมาณหมื่นห้านะครับ ตอนนี้ก็เหลือรถแค่แปดคันแล้วนะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปได้งานใกล้ๆ ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้ก็ได้แค่เจ็ดพันนะครับ ไปรถต่อไปกัน รถคันเมื่อกี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้ก็ได้งานใกล้อีกแล้วนะครับ ก็โชคดีไป ทุกคนไม่น่าทำคลิปยาวเลย ลำบากคนตัดต่ออีก รถคันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะ รถคันนี้ก็ได้ประมาณเก้าพันนะครับ รถคันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ รถคันนี้ได้ประมาณ ห้าพัน นะครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะ ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดหนึ่งด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่าใครดูมาถึงตรงนี้ เพื่อนจอยเข้ามาได้ไงเนี่ย เออ ผมลืมกดปิดให้เพื่อนจอยเข้ามาไม่ได้ เออ ทุกคนตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟวีนะ เสร็จแล้วนะครับ รถคันนี้ รถคันนี้ก็ได้หมื่นหกนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เออ ทุกคนนึกว่าตอนนั้นนึกว่าต้องไปจอดที่ซ่อมซ่อมรถ รถคันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ คันนี้ก็ได้ประมาณ เก้าพัน นะครับ นี้ก็เหลือรถสองคันสุดท้ายแล้วนะครับ รถคันนี้ก็ได้ประมาณ สองหมื่นหนึ่ง นะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ มารถคันสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้รถหรือเปล่าสรุปก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำ อี พี สอง นะครับ คลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ